ผมบอกตัวเองว่าผมจะไม่ซื้อปืนแล้วครับ แต่นี่คือปืนกระบอกใหม่ของผม Smith and Wesson CSX วันนี้จะมาเล่าให้ฟัง ว่าทำไมผมต้องซื้อปืนกระบอกนี้ครับ ในโลกที่เต็มไปด้วยปืนโครงโพลิเมอร์ เข็มพุ่งหรือ Striker Fire Smith and Wesson ออกปืนรุ่นใหม่ออกมาครับ ชื่อว่า CSX มันแตกต่างมากเพราะมันเป็นปืนโครงโลหะทั้งกระบอก มีกลไก Single Action เป็นปืนพกขนาดเล็กที่เรียกว่า Micro ไนน์ ใช้กระสุนขนาด เก้า มิลลิเมตรที่ไว้ใจได้ แต่ว่ามีตัวปืนขนาดเล็กมากออกมา และมันก็เป็นปืนกระบอกล่าสุดที่ผมต้องซื้อมาใช้เองเลย ในวิดีโอนี้ยาวนะครับ เราจะมาดูกันว่า CSX มีลักษณะโดยทั่วไปยังไงบ้าง แล้วเราก็จะไปทดลองยิงกัน จากนั้นเราก็จะกลับมาดูรายละเอียดต่างๆ ที่ซ่อนอยู่ในตัวเจ้า CSX นี้ทำให้มันเหมาะที่จะเป็นปืนใช้ป้องกันตัว กลับไปยิงอีกครั้งหนึ่งในฐานะปืนป้องกันตัว แล้วก็กลับมาคุยกัน ว่านอกจาก CSX แล้วมีปืนลักษณะเดียวกัน รุ่นไหนยี่ห้อไหนบ้างที่เป็นตัวเทียบ จุดดีจุดด้อยของ CSX และทำไมผมถึงเลือก CSX มาใช้ครับ Smith and Wesson CSX กระบอกนี้นะครับ เป็นปืน Micro Compact ขนาด เก้า มิลลิเมตรที่มีกลไกแบบ Single Action การที่เป็น ปืนแบบ Single Action เนี่ยมันมีจุดเด่นอยู่ สามสี่ อย่างด้วยกันครับ อย่างแรกเลยก็คือแน่นอน มันมีระบบไกที่ค่อนข้างคมนะครับ ไม่มีระยะลากเหมือนกับปืนเข็มพุ่ง อย่างที่สอง มันมีระบบ Safety ที่เราเห็นได้ชัดว่าปืนนั้นเข้า safe อยู่ปลด safe ได้ตัวเอง ไว้ใจได้ในการพกพา อย่างที่สาม มันมีแนวลำกล้อง ที่ต่ำกว่าปืนเข็มพุ่งทั่วไปครับทำให้มันเป็นปืนที่ควบคุมแรง recoil ได้ดีนะครับ ปืนไม่โดดในขณะที่ยิง และข้อสุดท้ายก็คือ มันสามารถจะถูกออกแบบให้เป็นปืนมีขนาดเล็กกว่าปืนเข็มพุ่งโครงโพลิเมอร์ทั่วไป ทบทวนกันสักนิดครับว่ากลไกที่เรียกว่า Single Action นั้นคืออะไร ก็คือเมื่อเราบรรจุกระสุนในแมกกาซีนนะครับ แมกกาซีนป้อนเข้าตัวปืนแล้วเราขึ้นลำ ก็จะป้อนกระสุนนัดแรกเข้าไปในรังเพลิงนะครับ เราก็จะเห็นนกที่ง้างขึ้นลำไว้ เมื่อเรายิงนะครับ ไกที่เรียกว่า Single Action เนี่ยก็จะเดินสั้นมากครับ ให้นกสับลงไป ทำให้ได้ไกที่คม ลั่นคมมาก ไม่ต้องเดินระยะไกลเลย เมื่อปืนยิงไปแล้ว แรง recoil ก็จะทำให้สไลด์ถอยหลังคลายปลอก แล้วก็ขึ้นนกพร้อมยิงนัดต่อไป อย่างที่บอกครับจุดเด่นของ ปืน Single Action นอกจากไกคมแล้วมันมีระบบ Safety สามารถจะเข้า safe ได้เห็นชัดเจนนะครับ มีแนวลำกล้องที่ค่อนข้างต่ำ ทำให้ คุมปืนได้ดี recoil ต่ำนะครับ ปืนตัวปืนมีขนาดเล็ก เดี๋ยวเราจะลองเทียบให้ดูว่าแต่ละกระบอกเป็นยังไง เทียบกับปืนโพลิเมอร์ต่างๆ ผมทดลองยิง CSX เป็นครั้งแรกแล้วก็ชอบครับ ด้วยไกที่ค่อนข้างคม ถึงแม้จะมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ ไกหนักประมาณ หก ปอนด์กว่า ก็เป็นลักษณะของปืนพกต่อสู้ ถ้าเป็นการยิงปั้นเอากลุ่มเนี่ยก็จะยากสักนิดนึงนะครับ เพราะปืนเล็ก ไกหนัก แต่ก็สามารถยิงทำกลุ่มได้ดีครับ ที่ระยะ เจ็ด เมตร ก็มีกลุ่มประมาณ หนึ่ง นิ้ว สูงขึ้นไปนิดนึงนะครับ กินซ้ายสูงนิดนึง พอยืดไปที่ระยะ สิบ เมตร ปรากฏว่าความสูงได้พอดี อาจจะกินซ้ายนิดนึง อาจจะเป็นวิธีการยิงของผมนะครับ กลุ่มที่ระยะ สิบ เมตร ก็ดีมากครับ อยู่ในวงกลมเป้าสติ๊กเกอร์ที่เราติด ซึ่ง วัดระยะแล้วไม่ถึง สอง นิ้วครับ สำหรับปืนเล็กๆ ใช้ได้เลยทีเดียว การชี้เป้าของปืนก็เป็นธรรมชาติมาก เพราะว่าแนวลำกล้องเนี่ยต่ำครับ เรายกขึ้นมาก็เหมือนจะแทบจะชี้นิ้วไปที่เป้า ลำกล้องปืนก็ชี้ไปตรงนั้นแล้ว พอลั่นไกแล้วแรง recoil ก็ต่ำมาก ปืนไม่โดดครับ เพราะแนวลำกล้องต่ำ ทำให้เรายิงซ้ำได้เร็ว คราวนี้เราลองมาดูรายละเอียดของตัวปืน Smith CSX กันนะครับ ตัวปืนภายนอกนะครับเป็นโลหะทั้งกระบอกครับ โครงเป็นอลูมิเนียม ทำสีผิวดำนะครับ ด้านบนสไลด์เนี่ยเป็นสเตนเลส เคลือบ ammonite สีดำทนทานมากนะครับ ถึงแม้เราใช้งานไป ammonite ลอกสึก สวยๆแล้วเนี่ยก็ยังไม่เป็นสนิมเพราะตัวมันเป็นสเตนเลสนะครับ ที่สไลด์เนี่ยมีการเซาะร่องให้จับดึงสไลด์ได้ถนัดนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีบ่ายื่นออกมาด้วยทำให้มือไม่ลื่นนะครับ เวลาจับดึงสไลด์ ผมพบว่าสไลด์ของ CSX นี่เบามากเทียบกับปืน เก้ามิลลิเมตรตัวอื่นๆที่ผมมีหรือเคยยิงมา ผมทดลองให้ลูกสาว ผู้หญิงตัวเล็กๆ ลองดึงแล้วก็ดึงได้ไม่ยากนะครับ ด้านหน้าสไลด์มี ตัวเซาะร่องอีกนะครับทำให้เราสามารถจะจับหน้าสไลด์ดึงเพื่อจะดูว่ามีกระสุนในลำกล้องไหม หรือว่าดึงสไลด์ได้เลยนะครับ จับได้ทุกท่า ตัวไกของ CSX เนี่ยเป็นไก Single Action นะครับที่มี Trigger Safety อยู่ข้างหน้าอีกอันหนึ่งนะครับที่เราจะต้องกดเจ้า Trigger Safety นี่เข้าที่ก่อน แล้วถึงจะไกถึงจะเดินหน้าทำงานได้ ไกจะเป็นแบบมีจุดหมุนนะครับ หรือว่ามี pivot point ไม่เหมือน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งซะทีเดียวที่ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง จะถอยตรงๆ ใช่ไหมครับ ตัวนี้ มี pivot point แล้วก็มาดันสะพานไกเดินเข้ามาด้านในนะครับ น้ำหนักไกชั่งได้ หก ปอนด์หนึ่งออนซ์ครับ ปืน CSX จะมี safe ที่อยู่ ท้ายสไลด์เนี่ยนะครับ อยู่ที่โครงปืน อยู่ในตำแหน่งที่ถนัดใช้งานได้ถนัดมาก แบนแต่ว่าไม่เล็กจนเกินไปนะครับ ทำให้ควบคุมได้ง่าย มีทั้งด้าน ซ้ายและด้านขวานะครับ ทำให้ใช้ได้กับคน มือซ้ายและมือขวาเลย ตัวปลดสไลด์ก็เช่นเดียวกันครับ มีทั้ง ซ้ายแล้วก็ขวามาในตัวปืนเลย ไม่ต้องไปแต่งอะไร อันนี้ถึงแม้เราจะเป็นคนมือถนัดขวานะครับ ก็เป็นความมีมีความสำคัญนะครับ เพราะว่าปืนที่ใช้ในการต่อสู้เนี่ย เราต้องสามารถใช้ได้ทั้งมือข้างถนัดและไม่ถนัด สามารถจะยิงมือเดียวได้โดยไม่ถนัด เพราะว่าเราอาจจะเกิดการบาดเจ็บ มือมือข้างถนัดบาดเจ็บ ก็สามารถจะเปลี่ยนไปยิงมือที่ไม่ถนัดได้ ปุ่มปลดแมกกาซีนนี่เช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้อยู่ทางด้านซ้ายก็สำหรับคนถนัดขวา แต่ในกล่องของ CSX ก็มี ปุ่มปลดแมกกาซีนมาให้เปลี่ยนอีกอันหนึ่งครับ สามารถจะเปลี่ยน ให้มาอยู่ทางด้านขวาสำหรับคนถนัดซ้ายได้ นอกจากนั้นนะครับ ฟีเจอร์อีกอย่างหนึ่งของ CSX ก็คือ ศูนย์หลังเนี่ยออกแบบมาให้เป็น cocking shelf คือถ้าเกิดเราบาดเจ็บ ต้องใช้มือเดียวในการ ควบคุมการปฏิบัติงานของปืน เราสามารถจะใช้ cocking shelf ที่ศูนย์เนี่ย ขึ้น สไลด์กับเข็มขัด หรือว่ารองเท้านะครับได้เลยทำให้ปืนกระบอกนี้สามารถใช้ได้ด้วยมือเดียวครับ สิ่งที่ผมชอบมากอีกอย่างหนึ่งของการออกแบบ CSX ก็คือตัวปลดสไลด์นี่ครับ เป็นตัวปลดสไลด์สไตล์ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ ที่เวลาที่เรายิงเนี่ย นิ้วเราจะไม่เผลอไปกด เหมือนปืนบางกระบอกที่ผมมีอยู่ เช่นว่า Glock ยี่สิบหก ที่ผมใช้อยู่ หรือแม้กระทั่ง Smith เอ็ม แอนด์ พี ตัวอื่นๆนะครับ ที่มือเราอาจจะเผลอไปกดตัวปลดสไลด์ทำให้เวลาเรายิงแล้ว นัดสุดท้ายพอกระสุนนัดสุดท้ายหมดไปแล้วเนี่ยสไลด์ไม่ค้าง ผมลอง CSX มาแล้วไม่มีปัญหานั่นเลยครับ ในขณะเดียวกันมันก็อยู่ในตำแหน่งที่ไม่ไกลจนเกินไปอีก ทำให้เราไม่ต้องขยับมือในการที่จะ ขยับตัวปลดสไลด์นี้เลยนะครับ สัดส่วนของปืนเนี่ย มีด้ามที่ค่อนข้างเล็กนะครับ ไกที่ไม่อยู่ไกลเดินหน้าไกลจนเกินไป ตัวปลดสไลด์ก็อยู่ในตำแหน่งที่ operate ง่าย ซึ่ง ผมพบว่ามันเหมาะกับผู้หญิงมือเล็กๆครับ อย่างลูกสาวผมผมให้ลองใช้แล้วเขาก็ชอบ ก็เลยเป็นสาเหตุให้ผมอ้างได้ว่าผมอยากซื้อปืนกระบอกนี้ให้ลูกสาว วันนี้เดี๋ยวลองเชิญ ผู้หญิงสวยๆสักคนหนึ่งมาทดสอบดูที่ว่า ปืนกระบอกนี้เขาจะสามารถ operate มันได้ไหม วันนี้เชิญน้องส้มมา ทดลองใช้ปืน CSX ตัวนี้นะครับ อ่ะส้มลองดูสิครับว่าขึ้นสไลด์ยากไหม การใช้งานยากไหม เป็นไง
ก็ง่ายค่ะ ง่ายกว่าปืน เอ็ม แอนด์ พี Smith หรือว่าพวกบอดี้การ์ดที่ส้มเคยยิงมา
ส้มใช้อยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะไหนลองเดี๋ยวไกลั่นไกเล็งไปทางนู้นก็ได้ครับ แล้วลองลั่นไกดูสิ เป็นไงไก
ก็ไม่ได้หนักมากค่ะพี่หมอ
อืมสังเกตดูอย่างหนึ่งนะครับ ส้มเป็นคนที่มือไม่ใหญ่เลยเป็นมือผู้หญิงปกติแต่ว่าด้วยขนาด grip ที่มีขนาดเล็กนะครับ นิ้วของส้มเนี่ยสามารถจะวางหน้าไกได้โดยที่ไม่ต้องเอื้อม
ค่ะ
นะปืนบางกระบอกที่เป็น striker fire ที่ไกมันจะเดินไปข้างหน้ามากๆเนี่ย นิ้วไม่ค่อยถึงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าคราวนี้ลองมาดูตรง safety บ้างลองขยับ safety ขึ้นสิครับได้ไหม อืม ก็ถนัดถูกไหมถึงใช่ไหมครับอีกจุดหนึ่งที่ผู้หญิงมักจะมีปัญหาเวลาใช้ปืน semi-auto คือ นิ้วโป้งเนี่ยไม่ค่อยถึงคันปลดสไลด์ถูกไหม
ใช่ค่ะ
หลายกระบอกที่ส้มยิงก็เป็นอย่างนั้นใช่ไหม
เป็นค่ะ
อ่าลองดูซิว่าอันนี้ถึงไหมลองมาวางถึงนะครับลองกดดู แข็งนิดนึง อ่าแต่ก็ปลดได้
อืมใช่ค่ะ
นะครับอีกอย่างหนึ่งที่มักจะมีปัญหากับผู้หญิงปืนยิงปืน semi-auto คือนิ้วเนี่ยไปกดปุ่มปลด magazine ได้ไม่ถึงต้องขยับมือทุกครั้งทำให้เสียจังหวะในการ grip นะครับเอาลองกดสิครับส้มกระบอกนี้ นะปลดได้สบายมากโดยที่ไม่ต้องขยับมือเลยจะงอยตรงนี้นะครับหรือ grip ปืนนี่เรียกว่า beaver tail มีความจำเป็นสำหรับปืนขนาดเล็กแบบนี้ครับเพราะว่า ปืนขนาดเล็กเนี่ยถ้าไม่มี beaver tail มือเราอาจจะสูงขึ้นมานะครับคนที่มีเนื้อเยอะที่มือเนี่ยเวลายิงแล้วสไลด์ถอยมันอาจจะกัด หลังมือได้นะครับ จุดเด่นของปืนกระบอกนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ กลไก safe ของมันเนี่ยไม่เหมือนปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งซะทีเดียวครับเราสามารถจะเข้า safe ในขณะที่ยังไม่ขึ้นนก ได้นะครับเช่นว่าพอเราหยิบปืนมาแล้วเข้า safe เลยบรรจุ magazine เสร็จแล้วขึ้นสไลด์ ขึ้นนกได้นะครับ เข้า safe แล้วอย่าลองถอยสไลด์ได้ถ้าเป็นปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งแท้เราเข้า safe แล้วจะถอยสไลด์ไม่ได้ ทำให้ขั้นตอนการบรรจุกระสุนของเราปลอดภัยขึ้นอีกขั้นหนึ่งครับคือเข้า safe ไว้ก่อน แล้วก็ขึ้นสไลด์ปืนที่มี safe แบบนี้นะครับ บางคนอาจจะมองว่าล้าสมัย ไปแล้วสำหรับปืนที่เป็นเข็มพุ่งทั้งหลายซึ่งไม่มี safety แล้วก็ใช้ ไกที่มีระยะลากมีน้ำหนักมากขึ้นเนี่ยเพื่อเป็นตัวป้องกัน แต่ผมคิดว่ามันมีประโยชน์ในหลายๆด้านครับ ด้านที่หนึ่งก็คือมันป้องกันการ อันตรายอุบัติเหตุจาก ในจังหวะที่เราเอาปืนเข้าซองแล้วก็หยิบจากซองซึ่ง มักจะเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น ในช่วงการฝึกซ้อมนะครับ เราสามารถจะให้มั่นใจได้โดยการเข้า safe ปืนก่อนเก็บเข้าซองชักปืนออกมาแล้วค่อยปลด safe นอกจากนั้นปืนนกนอกเนี่ย เราก็ระวังได้อีกขั้นหนึ่งครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง โดยใช้การวางหัวนิ้วโป้งเข้าไปที่ นกปืนก่อนที่จะหยิบเข้าซอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพกซองแบบด้านหน้าหรือ appendix ตรงตรงพุงนะครับที่ปืนมันจะชี้ไปที่อวัยวะสำคัญของเราเราก็มั่นใจโดยการ ใช้มือนิ้วโป้งวางไปที่นกปืนก่อนจะเก็บเข้าซองครับ นอกจากนี้นะครับ safety เนี่ยยังมี ความปลอดภัยอีกอย่างนะครับเช่น เราอาจจะถูกแย่งปืนไปหรือขโมยปืนไปที่เรา พกปืนพร้อมยิงแบบนี้นะครับถ้าเป็น striker fire มาถึงคนร้ายเหนี่ยวไกก็ลั่นโป้งนะครับ revolver ก็เหมือนกัน แต่ด้วยความที่ คนส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ไม่คุ้นเคยกับ safety แล้วครับ ผมคิดว่าคนที่แย่งปืนเราไปถ้าไม่ทันคิดเข้ามาเหนี่ยวไก ก็ไม่ลั่น แล้วก็ใช้เวลาหลายวินาทีก่อนที่เขาจะดูออกว่าโอเคมันต้องปลด safety ตรงนี้ครับ ศูนย์หน้าศูนย์หลังที่มากับปืนเนี่ยเป็นศูนย์ที่มีจุดขาวมานะครับสามจุด น่าเสียดายที่ไม่ใช่ night sight นะครับ ทำให้ไม่สามารถจะมองเห็นได้ในตอนกลางคืน แต่ก็เป็นศูนย์ที่เล็งง่ายในเวลากลางวันนะครับ ด้านบนของสไลด์มีการเซาะร่องกันแสงสะท้อนหรือเรียกว่า serrate มานะครับลดการมีแสงสะท้อนบนสไลด์ครับ แมกกาซีนที่มากับ CSX มี สอง อันครับ อันหนึ่งคือขนาด สิบ นัด เป็นแมกกาซีนแถวคู่นะครับ ที่ใส่เข้าไปแล้วพอดีกับตัวปืนเลย เวลาจับถ้าคนมือใหญ่ก็นิ้วก้อยอาจจะหลุดนิดนึงของผมนี่ จับไปได้ครึ่งนิ้วก้อยนะครับ แต่ว่าแม็กอีกอันหนึ่งที่มีมาด้วยเนี่ยเป็นแม็กสิบสอง นัดนะครับ ที่มี spacer ตรงนี้มานะครับ ใส่ไปแล้ว ก็จะยาวขึ้นมาอีกแค่สักผมว่าประมาณสัก สามถึงสี่ มิลลิเมตร แต่ทำให้ มือคนที่มือ มาตรฐานเท่าผมเนี่ยสามารถจะจับปืนได้ถนัดขึ้นนะครับ แล้วก็ใส่ได้ถึง สิบสอง นัดเลยทีเดียว ด้ามของ CSX นะครับ ที่มาเนี่ยมีประกับพลาสติกที่สามารถจะเปลี่ยนขนาด ให้เล็กลงกว่าขนาดมาตรฐานได้นะครับ จะมี tool เป็นหมุดกดมา วิธีเปลี่ยนก็คือกดตรงนี้ลงไปดังกรึกนะครับ แล้วก็ดันออก มี grip บางๆ แถมมาอีกหนึ่งอันสำหรับคนมือเล็กนะครับ ก็หรือว่าคนที่ชอบปืนเล็กๆนะครับ ก็วิธีใส่ก็คือเอาด้านบนใส่เข้าไปแล้วก็ กดเข้าที่ได้เลยครับ การถอดปืน CSX นะครับ ไม่ว่าจะถอดปืนอะไรให้แน่ใจก่อนนะครับ ว่าปืนไม่ได้บรรจุอยู่ ให้เห็นชัดเจนนะครับ การถอด CSX เนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่ผมอาจจะไม่ค่อยชอบนักนะครับ แต่ว่ามันจำเป็นเพราะว่ามันเป็นปืนที่ออกแบบมาให้ใช้ทั้งซ้ายขวา การถอดก็คือต้องถอยสไลด์มาให้เห็นร่องตัวนี้ไหมครับร่องโค้งๆเล็กๆนี่ให้อยู่เหนือหมุด ตัวปลดสไลด์นะครับ แล้วก็จับไว้ อย่างนี้นะครับ จากนั้นใช้ plunger ตัวหนึ่งนะครับ เป็นเหล็กส่ง ดันสลักตัวนี้ จากนั้นก็ จากนั้นก็ปลด ตัวค้างสไลด์ตัวนี้ออกนะครับ เราก็สามารถจะถอดสไลด์ออกมาได้ จุดเด่นอย่างหนึ่งของปืนที่เป็นโครงโลหะแบบนี้ก็คือ มันมีรางสไลด์ที่ยาวมากนะครับ แข็งแรงมากทำให้สไลด์เนี่ยถอยตัว smooth ราบรื่นมากนะครับ ถ้าเราถอดต่อไปสำหรับทำความสะอาดนี่ก็แค่นี้เองนะครับก็คือปลดสปริง แล้วก็ลำกล้องนะครับ ลำกล้องของ CSX ก็เป็นลำกล้อง ที่มีความยาว สามจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ แค่นี้ก็ พอแล้วครับสำหรับการถอดทำความสะอาดทั่วไป ใส่คืนก็ลำกล้องก่อน สปริงนะครับ แล้วก็สไลด์ใส่เข้าที่ เล็งตรงนี้ ให้ตรงกันนะครับ ใส่สลักเข้าที่ เลื่อนมาให้ตรงกับร่อง แล้วก็ดันเข้าที่ เท่านี้เองครับ Smith CSX ก็พร้อมใช้งาน เราได้มาดูรายละเอียดของ CSX กันแล้วนะครับ สิ่งต่างๆที่ซ่อนอยู่ในตัวปืน คราวนี้เรากลับไปที่สนามยิงปืน ลองยิงกันแบบปืนพกต่อสู้ว่า CSX ใช้งานเป็นยังไงบ้างครับ ขั้นแรกเลย ผมพบว่าการขึ้นลำสะดวกมากนะครับ เบา น้ำหนักเบา สามารถจะจับขึ้นลำได้ทุกท่าเลย การชี้เป้ารวดเร็ว ยิงซ้ำเร็วมาก เพราะว่าแนวลำกล้องค่อนข้างต่ำ ไกที่หนัก หนักไปนิดนึงสำหรับการปั้นยิงเอากลุ่มเนี่ย ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับการยิงต่อสู้เลยครับ เพราะว่าการยิงต่อสู้ เราไม่ต้องการไกเบานัก แต่เราต้องอยากได้ไกคมนะครับ แล้วก็ไกที่รีเซ็ตเร็ว ไม่ต้องปล่อยนิ้วออกไปไกล เปลี่ยนแมกกาซีนทำได้คล่องสะดวกรวดเร็วมาก เพราะว่า แมกกาซีนเนี่ยเป็นสองแถวนะครับ ปลายแหลมทำให้เราใส่เข้าไปใน ตัวปืนปลดออกจากตัวปืนได้ง่าย ปุ่มปลดแมกกาซีนก็อยู่ในตำแหน่งที่กดได้ง่าย ตัวปืนนี่มีขนาดเล็ก พอที่จะพกซ่อนได้อย่างสบายนะครับ ซ่อนแล้วมิดชิดมองไม่เห็นเลย ชักออกมา grip ปืนก็จับถนัดพอที่ จะ จับได้อย่างรวดเร็ว ยกขึ้นมาชี้เป้าอย่างเป็นธรรมชาติ ยิงซ้ำเร็วนะครับ ได้ทั้งยิงแบบสัญชาตญาณแล้วก็การยกปืนขึ้นมาเล็งยิงเป้า ก็ยิงได้เป็นธรรมชาติมาก ถ้าเรายกปืนขึ้นมาด้านบนนะครับ ก็จะมีรูอยู่ท้ายรังเพลิง ให้เราดูได้ว่ามีกระสุนอยู่ในรังเพลิงหรือเปล่า แต่ถ้าจะให้ดีก็เปิดสไลด์ดูสักนิดนึงให้มั่นใจดีกว่านะครับ ก่อนที่จะต้องมีเหตุที่ต้องใช้ปืน จากที่ทดลองยิงนะครับ ชักออกมาจากซอง แล้วก็ยิงแบบสัญชาตญาณในระยะใกล้ เคลื่อนที่ยิงซ้ำในรูปแบบต่างๆ พบว่ากลุ่มกระสุนที่ได้เป็นที่น่าไว้ใจได้เลยครับ เพราะปืนมันชี้เป้าเป็นธรรมชาติมาก ยิงซ้ำเร็ว recoil น้อย คราวนี้เราลองมาเทียบเจ้า Smith CSX นี่กับปืนตัวเลือกอื่นๆนะครับ ที่ผมพิจารณาก่อนที่จะซื้อมันมา ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง กระบอกแรกนี่คือ Kimber Ultra ซี ดี พี เป็นปืนของผมเองนะครับ เป็นปืนที่ผมใช้อยู่ เป็นปืน Compact ลำกล้อง สาม นิ้วนะครับ เท่ากันเพราะ เจ้า CSX นี่ก็ลำกล้อง สามจุดหนึ่ง นิ้ว แต่กระบอกนี้เป็นขนาด จุดสี่ห้า เป็นสไตล์ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง แท้ๆนะครับ ข้อจำกัดของมันก็คือถึงแม้จะใช้กระสุนที่ไว้ใจได้อย่าง จุดสี่ห้า แมกกาซีนมันบรรจุแค่ หก นัด เมื่อเทียบกับ CSX นะครับ จะเห็นว่า CSX นี่มีขนาดเล็กกว่า ค่อนข้างเห็นชัดนะครับ ขณะเดียวกันสามารถบรรจุกระสุน เก้า มิลลิเมตรได้ถึง สิบ บวกหนึ่ง หรือว่า สิบสอง บวกหนึ่ง นัด ถ้าเทียบดู ก็จะเห็นว่าเล็กกว่า CSX เล็กกว่า ความหนาใกล้เคียงกันครับ ถ้าจะเปรียบเทียบ Smith CSX กับปืน สไตล์ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ที่ย่อส่วนลงมาใช้กระสุนเล็กลงกว่า จุดสี่ห้า ก็มีตัวเลือกหลายตัวครับ กระบอกแรกเลยที่ออกมาในตลาดก็คงจะเป็น Colt Mustang จุดสามแปดศูนย์ นะครับ ซึ่งมีขนาดเล็กครับ แต่ว่ามันใช้กระสุน จุดสามแปดศูนย์ แล้วก็บรรจุได้แค่ หก นัดเท่านั้นเอง ตัวต่อมาที่น่าสนใจมากเป็นตัวที่ผม แอบเล็งมานานแต่ก็ไม่ได้ซื้อนะครับ ก็คือ Kimber Micro ไนน์ มีขนาดที่เท่ากับ CSX เลยครับ แต่แล้วก็มีด้ามที่สั้นกว่า ใช้กระสุน เก้า มิลลิเมตรเหมือนกัน แต่มันใช้แมกกาซีนแถวเดียวบรรจุได้แค่ เจ็ด นัด อีกกระบอกหนึ่งที่ผมแอบชอบมานาน อยากได้มานานแต่ก็ยังไม่ได้ซื้อนะครับ ก็คือ SIG พี เก้าสามแปด นะครับ ซึ่งมีขนาดเล็กกว่าเจ้า CSX นี่อีกนะครับ ปืนสวยมาก แต่ว่าก็เป็นขนาด เก้า มิลลิเมตรแถวเดียวบรรจุ เจ็ด นัดเช่นเดียวกัน อีกกระบอกหนึ่งที่สวยมากจนแหมอยากได้ครับ มันคือ Ronin อี เอ็ม พี นะครับ สวยมากๆเลย แต่ว่ามันมีกระบอกมีขนาดตัวปืนที่ใหญ่กว่า ถึงแม้จะจุได้ เก้า นัด แต่ก็ใหญ่กว่า Smith CSX อย่างเห็นได้ชัดแล้วครับ คราวนี้เรามาเทียบ Smith CSX กับปืนโครงโพลิเมอร์ลูกดก Micro Compact จากยี่ห้อต่างๆกันบ้างครับ กระบอกแรกที่ใกล้เคียงกันที่สุดก็น่าจะเป็นจากค่าย Smith and Wesson เอง นะครับ Smith เอ็ม แอนด์ พี Shield Plus ที่ผมเคยทดสอบไว้นะครับ แล้วก็ ผมเองก็มี Shield จุดสี่ศูนย์ เป็นปืนประจำตัวอยู่ ถ้าเทียบแล้วนะครับ ความหนาของปืนนี่ใกล้เคียงกันมาก น้ำหนักปืนก็เท่ากันเลยครับ สี่ร้อยแปดสิบห้า กรัม ปืนเปล่านะครับ แต่ว่า CSX มีขนาดเล็กกว่าอย่างเห็นได้ชัด นะครับ ที่สำคัญคือแนวลำกล้องเนี่ย เตี้ยกว่าอย่างรู้สึกได้เลยทีเดียวนะครับทำให้ CSX เนี่ยเป็นปืนที่ ควบคุม recoil ได้ดีกว่า Shield ก็ดีนะครับ แต่ผมพบว่าผมยิง CSX ได้ดีกว่า Shield ครับ Shield Plus เป็นปืน auto subcompact ที่มีขนาดแล้วก็คุณลักษณะใกล้เคียงกับ CSX ที่สุดครับ มันมีแมกกาซีนสั้นที่บรรจุ สิบ นัดเข้ามานะครับ ซึ่งถ้าใส่แมกกาซีน สิบ นัดแล้ว ก็มีมิติใกล้เคียงกันนะครับ จะใหญ่กว่า CSX เล็กน้อย พอเราใช้แม็กยาวนะครับ CSX จะบรรจุได้ สิบสอง นัดบวกหนึ่ง Shield Plus จะได้ไป สิบสาม นัดบวกหนึ่ง ก็จะเห็นชัดแล้วครับว่า CSX เล็กกว่าเยอะครับตอนนี้ ต่อมาลองมาเทียบกับ Glock นะครับ ปืนยอดนิยมที่ผมเองก็ยังใช้อยู่ครับ ปืนที่มีขนาดใกล้เคียงกับ Smith CSX ก็คือ Glock สี่สิบสาม แต่ว่าเป็นปืนขนาด เก้า มิลลิเมตรแถวเดียวที่บรรจุกระสุนได้ หก นัดเท่านั้นนะครับ ถ้าจะบรรจุกระสุนได้ สิบ นัดใกล้เคียงกับ CSX ก็คือจะต้องเป็น สี่สิบสาม เอ็กซ์ ซึ่งก็จะมีขนาดปืนที่ใหญ่กว่ายาวกว่า CSX พอสมควรเลยทีเดียว ปืนส่วนตัวของผมเองที่บรรจุกระสุนได้ใกล้เคียงกับ CSX ก็คือ Glock ยี่สิบหก นะครับ ผมใช้มานับ สิบ ปีตัวนี้ ก็จะมีแม็ก สิบ นัด และ สิบสอง นัดมานะครับ ขนาดตัวปืนก็ใหญ่กว่า CSX เล็กน้อยนะครับ ใหญ่กว่าแบบพอทนได้นะครับ แต่สิ่งที่แตกต่างมากก็คือความหนา Glock ยี่สิบหก เนี่ย ข้อจุดอ่อนของมันอย่างเดียวคือมันหนาไปนิดนึงที่จะพกซ่อนครับ แต่เป็นปืนที่ยิงดีมากกระบอกหนึ่ง CSX เล็กกว่าบางกว่าครับ แล้วก็ถ้าเทียบกับปืนอีกยี่ห้อหนึ่งก็คือ SIG นะครับ ปืนที่มีขนาดเล็กกว่า CSX มีกระบอกเดียวครับ ก็คือ SIG พี สามหกห้า ที่เป็นโครงโพลิเมอร์ แต่ผมทดลองยิง SIG พี สามหกห้า แล้วชอบขนาดเล็กของมันเหมือนกัน แต่ พี สามหกห้า เนี่ยเป็นปืนที่มีแนวลำกล้องสูงมากครับ น้ำหนักเบาทำให้มันยิงแล้วมีแรง recoil สูง คุมปืนยากมาก ถ้าในตลาดก็คงมีกระบอกเดียวครับ ที่ผมคิดว่าดีกว่า Smith CSX แน่นอน มันก็คือ Wilson Combat เอ็กซ์ ไนน์ เอส หรือว่า เอส เอฟ เอ็กซ์ ไนน์ เอช ซี นะครับ ซึ่งมีลำกล้องประมาณ สาม นิ้วหรือ สามจุดสองเก้า นิ้วนะครับ ทั้งคู่ ยิงดีกว่า ปืนประณีตกว่า ดีกว่าทุกอย่างครับ เสียอย่างเดียวมันราคาแพงกว่า CSX ประมาณ สามถึงสี่ เท่า ผมก็เลยรอถูกลอตเตอรี่ก่อนแล้วค่อยซื้อ ตอนนี้ก็ใช้ CSX ก่อนครับ แล้วพูดถึงข้อดีของ CSX มาเยอะเลย มีอะไรที่ผมไม่ชอบบ้างของ CSX อย่างแรกเลยผมว่าไกหนักเลยครับ ไกหกปอนด์ครึ่งหนักครับ เดี๋ยวผมก็อาจจะไปหาช่างแล้วก็แต่งน้ำหนักไกให้เหลือสักสี่ปอนด์สี่ปอนด์ครึ่งก็เหมาะแล้วสำหรับปืนต่อสู้ ก็จะช่วยให้เรายิงประณีตได้ดีขึ้นมาก อย่างที่สองก็คือปืนมันใหม่มากครับ แล้วก็ยังไม่เป็นที่นิยมแพร่หลายนักในบ้านเราทำให้เราหาอุปกรณ์เสริมหรือว่าของแต่งได้ยาก เช่นว่าศูนย์หน้าหลัง ถ้าอยากจะเปลี่ยนเป็น fiber optic ก็อาจจะหายากนิดนึง ซองปืนนะครับ ก็จะหายากหน่อย บังเอิญที่เห็นการทดสอบผมชักจากซองปืน ผมเอาซองของ shield มาใส่ก็พอใส่ได้นะครับ แต่ไม่ใช่ซองปืนสำคัญมากครับ น่าจะต้องหาซองปืนที่ดีกับมันมาใช้นะครับ ที่ต่างประเทศมีขายเยอะแยะแล้วครับ บ้านเราก็ไม่ใช่เรื่องยาก ผมเองก็เดี๋ยวคงไปหาสหายหาพี่ลี่นะครับ ที่ทำซอง Immortal ออกมา ซึ่งเป็นซอง custom made ของคนไทยที่ดีมากอันหนึ่ง เดี๋ยวก็จะทำเจ้า CSX นี่ ถ้าเป็นซองพกในแบบนุ่มๆ ก็ไม่ยากครับ ก็สามารถจะใช้ร่วมกับ shield นะครับ เป็นซองผ้าซองหนังเนี่ยใกล้เคียงนะครับ ใช้กับพกได้ แต่ผมก็คงไปทำซองพกในที่เป็น Kydex กับพี่ลี่ Immortal ครับ จุดอื่นๆนะครับก็คือหลายคนอาจจะติว่ามันไม่มี Optic Ready ไม่มีฐานสำหรับใส่ ศูนย์ optic สมัยใหม่เข้ามา ไม่มีรางใส่ไฟฉายด้านหน้านะครับ ก็ แล้วแต่นะ คืออันนี้ผมผมเองผมไม่ค่อยได้ติดใจเรื่องนี้ เพราะผมยังไม่ได้ใช้ศูนย์ optic แล้วก็ปืนพกซ่อนขนาดนี้ ผมไม่ได้ติดไฟฉายอยู่แล้วนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ ผู้รีวิวในต่างประเทศติกันมากก็คือเรื่องของการ reset ไกนะครับ การ reset ไกก็คือว่า เมื่อเราไหลเหนี่ยวไกยิงไปแล้วนะครับ สไลด์ถอยหลังขึ้นลำ แล้วเนี่ย หลายคนที่ยิงปืนแบบ combat เนี่ยจะปล่อย ไกออกมาน้อยที่สุดเพื่อจะลั่นไกต่อ นะครับ หลายคนในอินเทอร์เน็ตผู้รีวิวในอินเทอร์เน็ตเนี่ยพบว่าเขาปล่อยออกมาแล้ว ไกมัน ถอยไม่สุดไม่ลั่นนะครับ ผมพบว่าตรงนี้ เป็น เป็นปัญหาแต่ไม่ได้เป็นปัญหาของผมเลย จริงๆแล้ว ปัญหาของมันอยู่ที่ว่าสปริงไกของ CSX เนี่ยไม่ได้แรงมาก ถ้าเราไปอุบไกไว้มีน้ำหนักอยู่ที่ไกมันจะถอยค่อนข้างช้า นะครับ แต่เราขยับนิดเดียว มันก็ถอยแล้วครับ เพราะ Trigger Reset มันสั้นมากในสไตล์ปืน Single Action ก็ถ้าเป็นปืนของคุณเป็น CSX ใช้เป็นปืนหลักป้องกันตัวก็ต้องฝึกให้คุ้นกับมันสำหรับผมไม่ได้เป็นปัญหาเลยครับ แล้วข้อดีจุดเด่นมันอยู่ตรงไหนทำไมผมถึงซื้อ Smith CSX มาใช้ CSX เป็น ปืน ที่ใช้กระสุน เก้า มิลลิเมตรที่ไว้ใจได้ครับ มีอำนาจหยุดยั้งพอสมควร สามารถจะเลือกกระสุนหัวรูดีๆมาใช้ได้ป้องกันตัว จุ สิบ หรือ สิบสอง นัด เยอะไว้ใจได้ทีเดียว ตัวปืนมีขนาดเล็กที่สุด ในบรรดากลุ่มที่เลือกมาทั้งหมดนะครับที่บรรจุกระสุน สิบถึงสิบสอง นัด เก้า มิลลิเมตร มีไกแบบ Single Action ที่คม ระยะลากค่อนข้างสั้น ทำให้เรายิงได้ดีนะครับ มี safe ระบบ safe ที่ไว้ใจได้สำหรับปืนพกพา มีแนวลำกล้องต่ำ ชี้เป้าได้ดี recoil น้อย ยิงซ้ำเร็ว ยิงแล้วชอบครับ นั่นคือเหตุผล ที่ผมคิดว่า CSX โดดเด่นกว่าปืนพกซ่อนอื่นๆในตลาดจนผมเลือกมาใช้ ปืน Smith CSX เนี่ยก็เหมาะสำหรับเจ้าหน้าที่ผู้บังคับใช้กฎหมาย ที่อยากจะมีปืนพกซ่อนนะครับ ในกรณีที่ไม่อยากให้ใครเห็นว่าพกอาวุธ หรืออาจจะเป็นปืน backup นะครับ มีปืนหลักแล้วตัวนี้เป็นปืนสำรอง เพราะมันมีขนาดเล็กใช้กระสุนที่ไว้ใจได้ขนาด เก้า มิลลิเมตร แต่สำหรับประชาชนทั่วไปอย่างเรานะครับ กฎหมายไม่ได้อนุญาตให้เราพกปืนติดตัวไปในที่ชุมชน นะครับ หรือหมู่บ้านต่างๆ ที่สาธารณะต่างๆ ซึ่งก็ไม่ใช่ที่จำเป็นนะครับ ถ้าเป็นที่ชุมชนเป็นเมือง ก็มีผู้รักษากฎหมายคอยดูแลความสงบ มีปัญหาอะไรแล้วก็เรียกร้องเรียกขอความช่วยเหลือได้นะครับ หรือว่าหลีกเลี่ยงได้ ถ้าเรามีเหตุผลที่จำเป็นที่จะต้องมีอาวุธปืนในการป้องกันตัว นะครับ เช่นอาจจะไปในพื้นที่ที่มีความเสี่ยง ต้องปกป้องทรัพย์สิน แล้วก็ชีวิตเรา กฎหมายยังเปิดช่องให้เราสามารถนำปืนติดตัวไปได้นะครับ ในที่ที่ไม่ใช่ที่ชุมชนนะครับ สำหรับผมเองแล้วผมบอกเลยว่าถ้าผมเดินทางคนเดียว ผมไม่เอาอาวุธปืนไปหรอกครับ มันมีความเสี่ยงที่จะ พกพาอาวุธไปอยู่แล้ว ถ้า มีปัญหา จี้ปล้นหรืออะไรก็แล้วแต่ต้องการทรัพย์สินเชิญเลยครับ ทรัพย์สินเป็นของนอกกายเอาไปให้หมดเลย เราคงไม่ต้องต่อสู้กัน แต่ถ้าเราพา ครอบครัวลูกเมียไป หรือว่าพาน้องๆผู้หญิงไป ถ้ามีภัยคุกคามขึ้นมา อาจจะเป็นเรื่องที่ยอมไม่ได้ แล้วก็ผมถือว่าเป็นหน้าที่ของเรานะครับ ที่จะต้องปกป้องคนที่ไปกับเรา ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว หรือว่าน้องๆผู้หญิงที่ไปกับเรา ปืน ที่ไว้ใจได้อย่าง Smith CSX ใช้กระสุนที่มีอำนาจหยุดยั้งเพียงพอ ซ่อนได้มิดชิด แต่ว่ายิงหวังผลได้แม่นยำ อาจจะเป็นอาวุธ ที่เราควรจะเรียนรู้การใช้งาน แล้วก็มีติดตัวไว้ครับ